นี้สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ครบรอบห้าขวบของเซนต์ยชพล นะพี่สาวนะครับพิมพ์ชนกและคณะเพื่อนๆโรงเรียนนิคมนะครับ ก็
เฮ้ย
ถือว่าฉลองวันเกิดให้นะครับวันนี้
มันเกิดผู้ใดอ่ะ
นะ
น้องเซน
ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะฮะ วันนี้ประธานในพิธีนะท่านกัปตันก็มานะกัปตันประธาน
ให้เอาจุดให้มา มีหนูด้วย
เอ่อเปีย
เข้ากล้องเขาทุกครั้ง
เปียด้วยนะครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเล่นลูกแก้วเสียให้เด็กมานะครับ
อ๋อผมเพิ่งเป็น
ไปเล่นแบดมา
อ๋อ เล่นแบบมานะครับ
แล้ววันนี้ผมก็จะกลับกับคุณธัญพรสุดสวยของเรานั่นเอง
อ๋อนะครับ อ่านะครับ
ยูนิคอร์นสุดสวย
ทุกคนนะฮะ
รู้ชมนะเนี่ยไม่ได้ด่า
วันนี้ลมจะพัดสักหน่อยหนึ่ง นะ
คุณเรียกคนท้าย
นะครับ
ไม่แต่คุณเสร็จแล้ว
มา
เสร็จแล้วเอาไว้ตรงไหน
ลง เราแบบมือโปร
ไม่มีโน้ตพี่มีไม่หยิบไว้ไหน
ประทัดไม่ขอ
ในขณะที่นะกำลังเตรียมการนะครับเพื่อจะเป็นการจุดเค้กนะฮะเป่าเค้กกันนะครับโอ้ลมก็พัดมากเลยนะครับช่วงนี้ก็ฝนฝนไม่ตกแต่หนาวครับ อ่าหนาวนะฮะ ผมคนกล้ามหาเงาะนะครับณโรงเรียนนิคมสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเวลาขณะนี้ก็น่าจะห้าโมงแล้ว นะครับ
ผมขออนุญาตนะครับและเจ้าภาพงานนี้หายไปไหนครับ
โอ้ นี่ นี่เป็นการเริ่มต้นนะอ่าส่งข่าวไปถึงเซนต์พลหน่อยนะครับว่า
เจ้าภาพทำไมไม่มา
อ่าใครมีอะไรจะอวยพรเชิญเลยครับ
เจ้าภาพงานนี้หายไปไหนครับ
อ่าอวยพรเลยครับ
ตามคิวดิครับ
ให้น้องเซตโตเร็วๆให้น้อง
อ่าอวยพรนะอวยพร
ให้น้องเซตโตเร็วๆ
อ่า
ขอให้น้องเซนโตเร็วๆเทวดาคุ้มครองอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
โอ้โหนี่กัปตันนะครับอ่าต่อมาคนต่อไปครับโอ้ อ่า
เซนยี่ดื้อมากเลยอ่ะ
อ่าครับ อืม
ห้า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 
นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะฮะ
ห้าขวบร้องเพลงก่อน
เราไม่ได้เน้นการ ไม่ได้เน้นการบริโภคนิยมแต่
มา
ถือว่า
เรายังไม่เคยจุด
อ่าเป็นการรับประทานขนมขนมเค้กอ่ะเลย
ไอแอแย่งเรา
เนี่ยสามคนเนี่ยแย่งจุดเรียนเรน ถอยมองไม่เห็น
พอพอพอ
กิจกรรม อ่ะ Happy birthday
ร้องเลย
บ
Happy birthday to you ตั้ม
เด
อ่ะ
ตั้ม
Happy birthday to say Happy birthday Happy birthday Happy birthday to Sen
ตั้ม
Happy birthday to Sen ครบห้าขวบครับ
ตั้มตั้ม Happy birthday to you ตั้มตั้ม
สาวจัดให้ครับ
Happy birthday Happy birthday Happy
เทียนดับเทียนเทียน
โอเค
ตั้ม
พอแล้ว
ลมเป่าให้นะครับลมเป่า
ลมเป่าตันเลยครับ
นี่คือตัวแทนเจ้าภาพนะครับ
ตัวแทนเจ้าภาพนะครับ พี่ต้นข้าวมีอะไรจะอวยพรให้เต้นพลไหมครับ มีไหมครับ
ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อ๋อน้องสุขภาพแข็งแรงอ่ะพี่เมย์ไม่มั่งเหรอฮะ
ไหนพี่เมย์คะ
ไหนฮะเมย์มีไหม
เมย์ไม่มีครับ
เหรอ
เมย์ปรินิพาน
คนนี้ชื่อป่านค่ะ
อ๋อปานเหรออืม
ป้านสุดสวยของเราครับ
ว่าสาวสุดแซ่บของเซฟหญิงค่ะ
เหรอ
อยากได้ตุ๊กตา
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เซฟพี่ฟ้าค่ะ
อ่าฟ้าเหรอ อ่าลอง
ฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้วมาอยู่ วันนี้ได้ไงเนี่ย
อยากได้ตุ๊กตาอยากได้ตุ๊กตา
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตรงนี้ใจเย็นใจเย็น
จะตัวนี้ จะเอาตัวนี้ จะเอาทันเยลลี่เป็นตุ๊กตาเลย เอานี้ อยากกินน่ะเยลลี่ เยลลี่ เอาเยลลี่
เอาเยลลี่เขาเอา
เบียร์
เอา
นี่นะครับ
เบียร์
วันนี้ว่าจะบันทึกคลิปนะฮะเพื่อจะให้ตรงกับวันเกิดของลูกชาย นะครับวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับปีนี้ก็จะมีอะไรนะครับเป็นชีวิตใหม่ นะสำหรับครอบครัว ของเซนต์พลนะครอบครัวของเรานะครับ ก็ตั้งเป้าไว้นะฮะสิบล้านครับสิบล้านปีนี้นะฮะ เพื่อที่จะมี กองทุนที่เหลือดูแล แล้วก็จะ สนับสนุนนะครับนักเรียนชั้นป ห้า นะฮะซึ่งจะขึ้นป หก นะฮะในไม่กี่เดือนข้างหน้านั้น
จะพาพวกหนูไปเที่ยวไหน
สนับสนุนสำหรับผู้ที่กล้าคิดกล้าฝัน ผู้ที่มีฝันของตัวเองนะครับ อยากจะ เปลี่ยนชีวิตนะฮะมีเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายนะครับเป้าหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีโอกาสไม่มีผู้สนับสนุนนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมจากสถาบันสร้างสุขสำเร็จนิรันดร์นะครับจะช่วยทำให้ท่านมีความสุขด้วยมีความสำเร็จด้วยแล้วมั่นคงยั่งยืน
เออเบียร์พูดเลย
แล้วเราก็จะไปเยี่ยมนะครอบครัวของนักเรียนชั้นป ห้า นะครับ แล้วก็เวลาสอบนะครับ อสอบเสร็จแล้วเราจะมีทริปพิเศษเลยนะฮะ เหมารถตู้หนึ่งคันนะฮะแล้วก็คัดเลือกผู้ที่ตั้งใจนะฮะผู้ที่มีฝันวันนี้ใครมีฝันนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ
เบียร์ไหมเรา
พูดถึงฝันตัวเองว่าฝันจะเป็นอะไรรักอะไรชอบอะไรสามารถอะไรนะครับอาจจะเริ่มจากนะครับ กัปตันก่อนนะฮะโอ้นี่นะคนนี้คนนี้ลืมไม่ได้จริงนะฮะอ่าอวยพรให้น้องหน่อยครับเก่งการุณของเรานะครับ
ขออวยพรให้เป็นเด็กดีครับ
โอ้โหหนักแน่นมั่นคงอ่ะพี่เปียไม่อวยพรเลยครับพี่เปีย
ไปไปแล้ว
อ่าโหถือเค้กกันนะฮะอร่อยอร่อยนะครับ
อ้ายไม่มีใครกินใครขโมยนะเว้ย
โอ้โห เอามามาแล้วมาครับมา อ่าเอาแบ่งให้น้องกันด้วยนะครับ เออแล้วคุณครูอีมกลับยังครับนี่ให้น้องด้วยดิน้องเขากินเสื้อเนี่ยไปแบ่งให้น้องด้วยเร็วๆพวกเรา
แบ่งแล้วแบ่งให้น้องเร็ว
เออแบ่งแบ่งใส่ปากให้น้องด้วยครับใส่ปากให้น้องด้วย อ่า อ่ะป ห้าอย่าลืมนะครับ
ใส่ปากให้น้องไม่ได้ใส่
อันนี้
ไม่ให้ใส่ปากให้พี่นะ
โอ้โหอร่อยอร่อยกันนะฮะ โอ้โหกัปตัน แบ่งให้น้องด้วยเนี่ยน้องมารอเนี่ย
มาอีนี่
อ่า นี่นี่มีดนี่
มาพี่มีสอง
นะครับ นี่ครับนี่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 แบ่งแบ่งกินคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
อร่อย
คนละนิดละหน่อย อ่าเอาน้องอ่านี่ปออะไรครับเนี่ย
มีไหมปสี่ค่ะ
ปอสี่นะครับ โอ้โหนี่นะช่วยกันแบ่งกัน
คนนี้ลูกศิษย์ลูกเองค่ะพ่อ
อืม เหรอ เอามาดูฝันของเก่งนะครับ เก่งวายุวายุฝันจะเป็นอะไรครับวายุ
ยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้เหรอ อ่าใครคิดออก
ใฝ่ฝันอยากจะเป็นคนโตครับ
โอ้คนโตนะครับ อ่า อ่าหนูเป็นอะไรครับต้นข้าว
ตำรวจค่ะ
โอ้ตำรวจหญิงนะครับ
ผมใฝ่ฝันอยากจะเป็นทหารครับ
อ่า โอ้เป็นทหารครับ
ค่ะนี่นะ
อ่า
ผมไม่ป้องใครเนี่ย
อืม อืออร่อยมากนะครับ
พอมาไปผมจะลดให้
เจ้าภาพนะครับเจ้าของวันเกิดก็คงจะ ภาคภูมิใจนะครับ นะครับในช่วงนี้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่แฝงไปด้วยความรู้สึกที่ดีนะพวกเรานะขอให้มีความรัก มีความเข้าใจ แบ่งปันเอื้ออาทรนะครับภายใต้สโลแกนมุ่งสู่ฝันแบ่งปันสร้างสรรค์สังคม
ผมขอถามว่าทำไมน้องเซนไม่มาครับ
โอ้น้องเซนไปรอดูคลิปชุดนี้อยู่ที่บ้านพักใจนะครับ อ่า
ฝากถามน้องเซนด้วยนะครับ
ศูนย์ ส่งเสริมและพัฒนา
อ่า <laughs> เราติดตามกันต่อไปนะครับกับ โครงการกล้าฝันกล้าเปลี่ยนนะครับ อีกไม่นาน นะฮะ อ่า นะครับ โอ้นี่นะครับมีบุรุษสุภาพบุรุษเรือคนเดียวนะครับกัปตันนะโอเคครับ
กัปตันมองกล้องหน่อยดิ
เออ เออนี่ครับผู้ที่ดูแลนะครับจัดให้น้องชายนะครับ เซฟพิมพ์ชนกนะครับ